ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่27มีถุนาในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า มรดกแห่งควมกัุณาและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนห้้งและสามัคคีทำห่วมกันในมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อที่36ถึงข้อที่42่สิพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อที่36ถึงข้อที่42ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อเป็น,นี้ แล้วในเมืองยอบปาก็มีลูกศิษย์ผู้หนึ่งซื่อว่าตาบีท้านางมีซื่อเป็นภาษากรีกว่าโดลากาหมายความว่ากวงแม่นางเหตุแต่คุณงามความดีและเคยได้ให้ทานคนยากจนตลอดมาในเวลานั้นนางได้เจ็บป่วยและตายไปเมื่อพวกเขาอับน้ำให้ซากซุปของนางแล้วก็นำเอาขึ้นไปวางไว้ที่ห้องสั้นถึง เมืองยยป,ป่าอยู่ใกล้เมืองลิตาและเมือคนที่เสือได้ยินว่าเปโตอยู่ที่เมืองลิตาพวกเขาจึงไสสองคนนำคำห้องขอไปหาเพิินวาขอควมกรลุณาเฝ้ามาหาพวกเขาด้วยอย่าได้สักซ้าดังนั้นเปโตจึงลุกขึ้นไปกับพวกเขาเมื่อมาถึงแล้วพวกเขาก็นำเพิินไปที่ห้องสั่นถึง ซึ่งมีแม่ใหม่ทั้งหมดได้มาอ้อมเพิินไว้ทั้งห้องให้และซี่ให้เห็นเสื้อผ้าและเสื้อสันนอกต่างๆที่โดนละกาเป็นผู้เห็ดเมื่อนางยังมีชีวิตอยู่กับพวกตนเปโตบอกให้ทุกคนออกไปข้างนอกส่วนเพิ่นนั่นคู่เข้าลงภาวนาอธิษฐานขอแล้วก็หันหน้าไปทางซากซพและกาวาตาบิถาจงลุกขึ้น นางก็มืนตาและเมื่อเห็นเปโตนางจึงลุกขึ้นนั่งฝ่ายเปตูก็ยืนมือสวยเหลือนางให้ลุกขึ้นแล้วเพิ่นก็เอิ้นพี่น้องผู้ที่เสื้อทุกคนเข้ามารวมทั้งบรรดาแม่ไม้และเพิ่นได้มอบนางที่เป็นคืนมาจากตายนั่นให้แก่พวกเขาข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แพร่ออกไปทั่วเมืองยบปา่าและมีหลายคนได้เสือในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทานผู้ฟังที่ขลบมาทาเฮ็ดเวียกเป็นผู้สวยคูที่โ้องเฮียนปุมหลายกว่า30ปีทุกปีนางจะทอนเงินเพื่อซื้อเสื้อกันหนาวผ่าพันคอและถุงมือใหม่ๆใ,ให้เด็กน้อยที่ขาดเขินหลังจากที่นางพายแพ้แห่งกับพญ,ญานมาเหงเมดเลือดขาวพวกเขาได้จัดการนมัสก,การเพื่อเสริมสลองและระลึกถึงชีวิตของนาง แทนการมอบดอกไม้ผู้คนต่างบริจาคเสื้อกันหนาวใหม่หลายห้อยตัวเพื่อมอบให้กับเด็กน้อยนักเรียนที่นางหักและหับไสมาหลายสิบปีหลายคนได้แบ่งปันเรื่องราวและวิธีการต่างๆหลายวิธีที่มาท้านหนุนใจคนอื่นด้วยคำเบ้าที่เมตตาและการกระทําที่แสดงความห่วงใยเพื่อนห่วมง,งานต่างย่องย่อและระลึกถึงนาง ด้วยการจัดระดมทุนเพื่อบริจาคเสื้อกันหนาวติดต่อกันถึง3ปีหลังจากที่นางเสียชีวิตมอรดกแห่งความการุณาของนางยังคงเป็นแห่งบันดาลใจให้คนอื่นๆหับไสผู้ทุกข์ยากด้วยใจก้วงขวางท่านผู้ฟังที่คลรบในพระธรรมกิจการบทที่เก้าอคาสาวกลูกาได้เล่าเรื่องของโดลกา ยิงผู้เหตุแต่คุณงามความดีและเคยให้ทานคนยากจนตลอดมาหลังจากที่นางเจ็บป่วยและเสียชีวิตบรรดาผู้โศกเศร้าได้ขอให้เปโตมาเยี่ยมยามกุมแม่ไม่ได้พาเปโตไปเบิ่งชีวิตการหับไสของหลูลกาด้วยความหักอันอัศจรรย์ของพระเจ้าเปโตได้เฮ็ดให้โดลกาเป็นขึ้นมาจากตาอีกข้ง ข่าวการเป็นคืนมาจากตายของโดลกาได้แพร่ออกไปและมีหลายคนได้เสื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เป็นเพราะการทุ่มเทและลงมือปฏิบัติทำใส้ผู้อื่นของโดลกาที่สามารถแตะต้องจิตใจของผู้คนในซุมซนของนางและเผยให้เห็นพลังแห่งความมีน้ำใจที่เปี่ยมด้วยความหัก ท่านผู้ฟังที่เคารพเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกทานคิดและใครควรเบิงน้ากันว่าเมื่อนี้เจ้าสาม,มารถหักไผ่บางคนด้วยคําเว้าอ่อนหวานและการเฮ็ดความดีได้แนวใดพระเจ้าทรงใสความเมตตาของผู้อื่นเพื่อนําเจ้าให้กลับมาใกล้สิทธิ์โปร่งลายขึ้นแนวใด และก็มาถึง่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าผู้ทรงหักโปรด่วยข้าพระองค์ให้หักผู้อื่นด้วยการลงมือปฏิบัติในแต่ละมือเพื่อข้าพระองค์จะสามารถมอบมรดกแห่งความกรุณาที่จะนํผนาผู้อื่นมาหาพระองค์อธิษฐานโดยความเสือในนามสือพระเยซูคริสต์เจ้าอามน